คลิปนี้มาส่องเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าและก็งาน LV ค่ะ ล่าสุดนะคะคุณแพทค่ะ ซึ่งเป็น Creative Director แห่ง LV Line Beauty ได้มีการโพสต์คลิปกับน้องลิซ่านะคะ ตอนที่มีการเซลฟี่กันตอนที่อยู่ด้านในงานนั่นเอง น่ารักมากมาย แล้วก็ยิ่งเป็นภาพนิ่งนะคะ ที่ประกอบในคลิปนี้มาตอนท้าย น้องลิซ่าคือสวยฉ่ำมากแก คุณแพทก็สวยมากๆค่ะ รอโปรเจกต์ปังๆอยู่นะคะฟาดหน้าให้ลูกสาวแบบปังๆได้ไหมคะสำหรับลายเครื่องสำอางในล่าสุดค่ะทาง LV เขาก็มีการปล่อยรูปภาพ House Ambassador ออกมา ก็คืออันเนี้ยมีการลงคลิปของน้องลิซ่าแต่ว่าแอดยังไม่ได้ทราบคำแปลนะคะ มีการลงคลิปแล้วก็มีการมาลง สาม คน สาม House Ambassador น้องลิซ่าพี่เจโฮปน้องฟิลิกเรียกได้ว่าเป็นภาพ cool ๆเป็นลูกมาเฟียเวอร์เออ แล้วใครที่บอกว่าลุคนี้น้องลิซ่าไม่ปัง โคตรปังยิ่งเป็นภาพนิ่งยิ่งโคตรปัง visual หนักมากหุ่นแบบราว หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยนะคะ นี่ภาพล่าสุดสวยมากเขาน่าจะมีการทยอยปล่อยนะคะ ถ้าหากว่าจะมีการปล่อยอีกสำหรับตัวน้องลิซ่านั่นเองเรียกได้ว่าเป็นลูกสาวมาเฟียเวอร์แอชอบมาก และก็น่าจะมีการปล่อยของพี่ๆซูเปอร์สตาร์ของ LV ออกมาเรื่อยๆนะคะ น่าจะปล่อยเป็นเซตแหละ แต่เมื่อคืนปล่อยดึกมาก คนตัดต่อคือยังไม่นอน ต่อมาค่ะทุกคนพูดถึงพี่กงยูนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้น้องลิซ่ามาลงรูปภาพใน ไอ จี ใช่ปะแม่แม่แฟนคลับเขาเอารูปนี้ไปแซวค่ะ ก็คือเป็นรูปภาพน้องลิซ่าก่อนเดบิวต์นั่นเองนะ แล้วก็แฟนคลับก็เขียนแคปชั่นว่ากงยูจะไปรู้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมีคนบอกว่าแหมตอนนั้นน่ะมีคนชอบบอกน้องลิซ่าเป็นทอมทั้งที่ความจริงน้องก็แค่อยากเป็นนางเอกในเรื่อง Coffee Prince ต่างหากใช่ไหมคะ คุณจะไปรู้อะไรล่ะ แล้วพี่กงยูรู้หรือเปล่าคะ แล้วน้องลิซ่าก็ตัดผมตามนางเอกจริงๆนะ น้องเคยบอกแบบนั้นค่ะ ไม่ธรรมดาเด้นี่เรียกได้ว่าไม่ได้มีความบังเอิญนะคะ แต่ว่าน้องลิซ่าเคยสัมว่าตัดผมทรงนี้ตามนางเอก Coffee Prince จริงๆ ซึ่งมันเป็นข่าวนานแล้วเนาะเพื่อนๆ การที่น้องลิซ่าสัมภาษณ์โน่นนี่นั่นนะคะทำให้บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าน้องลิซ่าก็เป็นติ่งกงยูปะแก เออ ซึ่งเรื่องนี้แอดก็ดูเหมือนกันนะคะแม่ แล้วก็ยิ่งพี่กงยูนะคะ แกมาลงรูปภาพเนาะที่ให้ทุกคนเนี่ยทำ เอ็ม บี ที ไอ นะคะ ก็ยิ่งหาไปอีกนะคะซึ่งน้องลิซ่าสัมภาษณ์ใน สองพันสิบเก้า นะคะ บอกว่าน้องชอบGoblinน่ารักอ่ะเต้าลิสวันนี้ฝันเป็นจริงแล้วนะคะ คือแอดก็ไม่เข้าใจนะว่าดราม่ากันทำไมเห็นพี่ๆบางท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่ากงยูทำให้น้องลิซ่าดังเหรอครับ แต่ที่ได้รู้ว่าน้องลิซ่าดังด้วยตัวเองอยู่ละ คือมันไม่ใช่อ่ะแม่ไม่ได้นำเสนอไปในเชิงนั้นนะคะ คือน้องลิซ่าของเราอ่ะชอบพี่กงยูแบบว่าเป็นติ่งอ่ะ มันก็เป็นปกติปะคะ แบบที่เราติ่งน้องลิซ่านี่แหละไม่ได้มีอะไรแอบแฝงทั้งนั้นนะคะพี่กงยูก็ไม่ได้ทำให้น้องลิซ่าดังหรือว่าอะไร แต่ว่าเซเลบเซเจเขาก็จะมีศิลปินที่เขาชื่นชอบอยู่แล้วนั่นเองนะ ก็แค่นำเสนอปกตินะคะ อย่างที่เราเราหวีดน้องลิซ่านี่แหละ ดังนั้นค่ะไม่มีอะไรแอบแฝงจะแม่เขาก็หวีดกันปกตินะแม่แม่แฟนคลับอะรูปภาพกับพี่กงยูโน่นนี่นั่นสานฝันให้น้องลิซ่าอะไรแบบนี้ค่ะ แค่ถ่ายภาพด้วยกันเพราะว่าน้องบอกว่าอยากถ่ายภาพกับพี่กงยูแล้วก็ชอบพี่เขาแบบลืมในฐานะศิลปิน ชอบดูซีรีส์เขาอะไรแบบนี้ ซึ่งเป็นปกติมากๆ ไม่ได้ต้องการแบบว่าให้ทุกคนไปคิดว่าพี่กงยูทำให้น้องลิซ่าดังเหรอทำไมต้องพูดถึงทุกคนคะน้องลิซ่ามีโมเมนต์กับใครอีฉันก็หวีดนะคะอันนี้เห็นมี ความเคลื่อนไหวที่คอมเมนต์นะนะน้องลิซ่าก็จะมีเซเลบนะคะที่น้องลิซ่าใฝ่ฝันที่อยากจะถ่ายรูปด้วยโน่นนี่นั่นอยู่แล้วเป็นปกตินะจ๊ะแม่แม่เอาตามนี้เด้อแล้วก็อย่างหนังภาพยนตร์แอคชั่นไทโกนะคะน้องลิซ่าก็ฝันอยากจะเล่นแอคชั่นใช่ปะแล้วก็ได้เล่นแล้วนี่คือความฝันปกติเลยจ้าแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ complete นะคะเพราะว่าน้องลิซ่าห้าปีที่แล้วเคยพูดในรายการว่าชอบพี่กงยูมากอยากถ่ายรูปกับพี่กงยูในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ถ่ายภาพด้วยกันเป็นโมเมนต์ที่เราเองก็รอคอยแล้วก็ดีใจกับน้องลิซ่ามากๆใช่ไหมแล้วการถ่ายภาพครั้งนี้ก็ปังมากเพราะว่าเป็นการถ่ายภาพในฐานะที่เป็น House Ambassador ของ แอล วี ใช่ไหมคะมาเจอกันในงาน แอล วี มันเลิศมันปังน่ารักค่ะก็เป็นการเม้าท์มอยกันในวงเกี่ยวกับน้องลิซ่าเท่านั้นนะคะน่ารักออกไม่เห็นต้องมีดราม่าอะไรเลยพอดีแอดเห็นคนมาคอมเมนต์แอดก็งงมากว่ามันไปดราม่าแบบนั้นได้อย่างไรคือเขาก็มองในเชิงประมาณว่าเออกงยูเนี่ยทำให้ลิซ่าดังเป็นระดับโลกหรอโน่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะคะแต่ที่รู้ๆว่าลิซ่าดังอยู่แล้วอันนี้เอ็ดรู้ค่ะทุกคนก็รู้นะคะเพียงแต่ว่าโอเคพี่กงยูเขาเป็นแบบตัวท็อปแบบแกของซีรีส์เกาหลีหลายเรื่องนะคะซึ่งได้รับความนิยมมากๆและน้องลิซ่าก็ไปร่วมรายการเกาก็มีการถามถึงนักแสดงที่ชอบน้องลิซ่าก็บอกชอบแค่นั้นเลยค่ะเป็นต้นเรื่องหลายปีมาแล้วพอดีมีอีเวนต์ แอล วี ด้วยกันก็ได้เจอกันสรุปว่าน้องลิซ่าก็มีแสงอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะไม่ต้องพึ่งใครค่ะแต่ว่าน้องก็จะมีมุมประมาณนี้นะคะเพราะว่าน้องลิซ่าก็ชอบศิลปินคนไหนน้องก็บอกอย่างอยากไป collab เพลงนี่น้องก็บอกว่าเกิดจากการชอบศิลปินก่อนก็จะติดต่อไปเลยดังนั้นจะทำให้ได้เห็นว่าลิซ่าก็คนนะแม่มีติ่งมีอะไรแบบเราๆนี่เลยค่ะเอาเป็นว่าก็แค่ได้เจอพี่กงยูอะค่ะแล้วก็พี่กงยูเองส่วนตัวก็เคยเหมือนกับมีการสัมภาษณ์ในรายการนะนะว่าได้ยินข่าวมาบ้างนะคะที่น้องลิซ่าซ้ำถึงแล้วก็พี่เขามีการส่งลายเซ็นให้น้องลิซ่าด้วยนะซึ่งส่งไปค่ะเป็นการส่งแบบไม่ได้เจอกันหรอกแต่ว่าเหมือนให้คนอื่นไปส่งให้โน่นนี่นั่นนะคะเป็นการฝากไปนั่นเองค่ะดังนั้นก็ตามนี้จะไม่แม่บอกว่าจะไม่มีดราม่าพวกเราก็เสพกันแบบว่าสานฝันให้ลิซ่าไงแกลิซ่าอยากเจอกงยูแล้วก็พอได้เจอก็ happy ไปกับน้องนะคะแล้วก็พวกเราเนี่ยอีฉันเชื่อเลยว่าร้อยทั้งร้อยนะคะคนที่ไปงานนี้อยากเห็นรูปคู่น้องลิซ่ากับพี่กงยูแล้วก็ไม่ว่างานไหนๆนะคะพอน้องลิซ่าไปร่วมงานกับเซเลบก็อยากเห็นน้องลิซ่าถ่ายภาพคู่กับคนนั้นคนนี้อยู่แล้วซึ่งเป็นปกติมากๆตามนี้จ้าหวีดกันสนุกสนุกค่ะทุกคนแต่ว่าน้องลิซ่ามีแสงอยู่ในตัวอยู่ละไม่ต้องพึ่งใครตามนี้นะคะ